สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้เป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับ วันนี้มีทั้งหมด แปด ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไปเพื่อไม่เป็นการเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับ วันนี้มีทั้งหมด แปด ตัวนะครับก่อนอื่นเลยนะครับไม่ควรมีตังในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับ และอีกหนึ่งข้อเลยนะครับก็คือ ใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าใส่ให้ครบทุกตัวนะครับได้ไม่ได้ยังไงใส่ครบแล้วได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับตอนนี้เรา เพิ่งผ่าน หนึ่งพัน Subscribe มาก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับผมก็ หวังว่าจะถึง สองพัน ในเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา รหัสเนี่ยตัวแรกกันเลยนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ ดอกจันสามสองหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับหนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสามสองหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้หนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวัน สำหรับตัวที่สองนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดสอง เก้าเก้า ห้าเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดสองเก้าเก้าห้าเจ็ดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้หนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ สำหรับตัวที่สามนะครับผมดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งสองศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้แลกวันใช้งานได้สามร้อยหกสิบห้าวันหรือว่าหนึ่งปีเลยนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน แปดศูนย์แปดหนึ่งสองศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้แลกวันได้สามร้อยหกสิบห้าวันหรือว่าหนึ่งปีเลยนะครับ ตัวถัดไปนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสองสามสามสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายแปดสิบนาทีใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์เลยนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสองสามสามสี่เหลี่ยม โทรฟรีแปดสิบนาทีทุกเครือข่ายใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ สำหรับตัวถัดไปเป็นตัวที่ห้านะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน ศูนย์เก้า เจ็ดสี่สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับเฟซไลน์ หนึ่งวันนะครับผม ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันศูนย์เก้าเจ็ดสี่สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้เฟซไลน์หนึ่งวันนะครับ ต่อไปเป็นตัวที่หกนะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สิบห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน ดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สิบห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าผมพูดแบบ คนละตัวกับในจอนะครับเพราะว่าผมติดมันสมองมันแปดเจ็ดแปดไปแล้วอะ โอเคนะครับตัวถัดไปเป็นตัวที่เจ็ดนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน สองแปดสี่เก้าสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับหนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจันสองแปดสี่เก้าสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้หนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับผม สำหรับตัวที่แปดนะครับดอกจันหนึ่งหนึ่งแปด ดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้หนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดดอกจันศูนย์เก้าหนึ่งสี่เหลี่ยม เห็นไหม ทั้งที่จอผมเห็นเก้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งอ่ะแต่ผมก็พูดศูนย์เก้าหนึ่งอ่ะโอเคขออภัยนะครับดอกจันหนึ่งหนึ่งแปดดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้หนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ตีสองแล้วนะครับผมขอเบลอๆนิดนึงนะครับดูบอลครับผมก็เลย ดึกก็เลยทำงานดึกนิดนึงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ ใส่ได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับอยากได้ของซิมไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ แต่คลิปนี้ยังไม่จบนะครับผมก็เดี๋ยวผมหลังจากที่ผม พูดจบปุ๊บนะครับก็จะเป็นวิธียกเลิกเน็ตฟรีของ TrueMove นะครับยังไงใครที่สนใจที่อยากจะดูก็ดูได้หลังจากจบตัวนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม
วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับแล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคย สมัครนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสำหรับเน็ตที่เราเสียตังค์ในการเติมหรือเปล่าแต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสำหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนกดดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมหลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผมกดตัวที่จะยกเลิกนะครับตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับผมก็อย่างเช่นอ่ะผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับก็คือดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับวิธียกเลิกทีละตัวก็คืออ่ะสมมุติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้านะครับตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับแค่นี้นะครับ ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นตัวยกเลิกนะครับสำหรับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเนี่ยก็จะเป็นรหัสเน็ตที่เราจะยกเลิกนะครับก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่สองเนี่ยนะครับก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับโดยการในการโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ให้กดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม